สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอนัญญา6599 นะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์แบบ Pick a Deck เหมือนเดิมนะคะ ในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องการงาน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่ต้องระวังในการทำงานช่วงนี้นะคะ ตอนนี้มีไพ่อยู่3ใบนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ลองใช้สมาธิของท่านค่ะ เลือกไพ่นะคะ ว่าไพ่ใบไหนมีแรงดึงดูดให้ท่านรู้สึกสนใจ และอยากจะหยิบจับไพ่ใบนั้นนะคะ นี่คือใบที่1ค่ะ ใบที่2 ใบที่3หลับตา และเลือกนะคะมาดูกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังในการทำงานช่วงนี้ ใบแรก The Chariot ใบที่2 The Hermit ใบที่3 The World ค่ะ สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้ของการทำงานนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมุ่งมั่น ความพยายามของท่านนะคะ ที่มันมากเกินไป จนเขามองว่าตัวท่านนะแข็งกร้าวนะคะ แล้วก็ดื้อรั้น ไม่ยอมฟังเหตุผลหรือไม่ทำตามกฎระเบียบขององค์กรค่ะ ของหน่วยงานที่ท่านอยู่ไม่ว่าท่านจะมีเหตุผลใดๆนะคะ ซึ่งท่านมองว่าเหตุผลของท่านนั้นถูกต้องแล้ว และสมควรจะได้รับการยอมรับและเดินหน้าต่อไป วิสัยทัศน์ของท่านนั้นดีแล้ว แต่ปรากฏว่ามันไม่เข้ากับนอมค่ะ หรือจารีตประเพณีขององค์กรนั้น เขามีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาอะค่ะ ซึ่งมันค่อนข้างจะไม่ค่อยทันสมัย อาจารย์ไม่ขอใช้คำว่าคล่ำคลึนะคะมันไม่ค่อยทันสมัย มันไม่กระฉับกระเฉงเหมือนอย่างที่ท่านเป็นนะคะ มันไม่สอดรับกับท่านที่ท่านมีพลังขับเคลื่อนในรูปแบบของไดนามิก เพราะฉะนั้นค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นว่าตัวท่านนะคะเหมือนจะแบบ พาลาโห ไม่ค่อยเข้ากับเคมีขององค์กร เพราะฉะนั้นมันก็คือในส่วนที่ท่านนะคะ จะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าในที่นี้ค่ะเต็มไปด้วยผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือคนรุ่นที่เป็น เจเนอเรชันที่ยังชอบอะไรแบบเดิมๆ ไม่ค่อยต้องการการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ต้องการความรวดเร็ว ไม่ได้ต้องการความกระฉับกระเฉงนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ท่านก็อาจจะต้องลดในเรื่องของความว่องไวในเรื่องของการทำงาน หรือในบางท่านค่ะ ท่านอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแข็ง จนบางครั้งเพื่อนร่วมงาน เจ้านายบุคคลในที่ทำงานค่ะมองว่าท่านเป็นคนกระด้าง เป็นคนที่มีนิสัยที่ ไม่ค่อยจะเข้ากับพวกเขาได้แล้วก็แปลกๆ มันจึงทำให้ท่านนะคะถูกจำแนกออกมา และอาจเป็นไปได้ว่ามีเรื่องของการประชุม discussion กัน แล้วท่านได้แสดงความคิดเห็นในการโต้แย้ง ซึ่งโดยปกติแล้วที่อื่นหรือ องค์กรอื่นๆ หรือองค์กรในอดีตของท่านอาจจะเคยทำได้ แต่ที่เนี่ยค่ะ ท่านทำไม่ได้ค่ะ เพราะดูแล้วลักษณะของบรรยากาศในองค์กร มันจะเป็นในลักษณะรูปแบบนี้ จึงทำให้ท่านเกิดปัญหาในเรื่องของที่ทำงาน เพราะฉะนั้นค่ะไพ่เตือนให้ท่านระมัดระวังเรื่องการแสดงความคิดเห็น หรือการแสดงตัวตนที่เป็นลักษณะของเอกลักษณ์ของท่าน ในช่วงนี้ค่ะ อาจจะลดน้อยลง แล้วก็ให้ท่านประนีประนอม แล้วก็อ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากกว่านี้ค่ะ และทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะไพ่แนะนำให้ท่านปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในการที่จะอยู่ร่วมกับสถานที่แห่งนี้และท่านจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยท่านอาจจะมีปัญหานะคะ กับเรื่องของการทำงานในที่นี้ เอาละค่ะสำหรับคนกองที่1เป็นอย่างนี้นะคะ อยากได้รับการแนะนำอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ โอเค ไพ่บอกว่า สิ่งที่ท่านน่ะรู้สึก สิ่งที่ท่านคิดกังวลอยู่อะค่ะ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะคะ แล้วเรื่องนี้ค่ะที่ท่านรู้สึกว่าท่านจะต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะ อยู่กับเขาเหล่านี้ คนเหล่านี้ให้ได้ ไพ่บอกว่าให้ท่านลองทำค่ะ อีกไม่นานค่ะ ท่านจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ และท่านจะพบหนทางข้างหน้าที่มันใช่ของท่าน แค่ช่วงนี้ท่านต้องใช้ความอดทนนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนที่เลือกภาพที่1มาค่ะ เรามาดูกันสำหรับท่านที่เลือกรูปภาพใบที่2นะคะ ใบแรก ฉันได้ The Temperance นะคะ ใบที่2 The Hermit ใบที่3 High Priestess ไพ่บอกว่าสิ่งที่ท่านน่ะจะต้องระมัดระวัง ในช่วงนี้ค่ะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับคำพูดของท่านนะคะ เรื่องของการสื่อสาร การพูดคุย การเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านน่ะพูดคุยกับ เพื่อนร่วมงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรของท่าน หรือคนนอกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของท่านนะคะ หรือผู้มีอุปการะคุณของท่าน ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากค่ะ เพราะว่า สารที่ท่านส่งไปอะค่ะ ข้อความที่ท่านส่งไปอะ มันถูกตีความไปในอีกรูปแบบหนึ่ง อีกลักษณะหนึ่ง กลายเป็นว่า คนที่รับสารจากท่านไป เขาไปตีความว่าท่านน่ะมีความคิดในแบบของท่าน ในแบบที่ค่อนข้างจะ มองด้านเดียว มองมุมเดียว บางครั้งดูเหมือน เผด็จการด้วยซ้ำไปนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะดูเป็นคนที่เก่งและฉลาด ในคำพูดเหล่านั้นน่ะ มันดูมีความรู้ มีข้อมูลเข้ามา ขัด ในประเด็นต่างๆ เพื่อที่จะทำให้มันซักฟอกออกมาในทิศทางที่ดี แต่ปรากฏว่าคนที่รับสารออกไปอะค่ะ เขาไม่ได้คิดอย่างนั้น เขาคิดว่าสารนั้นน่ะที่ได้รับออกมามันดูแบบ ไม่จริงอะมันดูไม่ใช่ มันไม่ใช่เลยนะคะ แล้วเขามองว่าเหมือนท่านนะคะ บางทีอะเหมือนถือดี เหมือนอวดดี แล้วก็คิดว่าตัวเองเก่งและฉลาด แล้วมุมมองของท่านน่ะจะต้องดีเลิศกว่าคนอื่น อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นค่ะ มันจะเกิดเรื่องอะไรคะ มันจะเกิดเรื่องของคนที่ ต่อหน้าพูดกับท่านอีกอย่าง ลับหลังพูดกับท่านอีกอย่าง ก็คือนินทานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ช่วงนี้ค่ะ อาจารย์ก็แนะนำว่าอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะคะ หรือพูดคุยอะไรก็อาจจะต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยในเรื่องของการงาน หรือพูดคุยในลักษณะเม้าท์มอยกับเพื่อนฝูงในที่ทำงานค่ะ เพราะว่าข้อความของท่าน ถ้อยคำของท่านนะคะ จะถูกนำไป แปลเป็นเมสเสจในรูปแบบอื่นๆ เพื่อที่จะไปพูดคุยต่อ แล้วมันจะทำให้ตัวท่านนะคะ เสื่อมเสียนะคะ มีคนอ้างถึงท่าน เอาข้อความของท่านไปพูดต่อ ซึ่งไม่เกิดผลดีกับท่านเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมองว่าตัวท่านนะคะ ไม่ค่อยมีความคิดเห็นที่เป็น positive นะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้คุณค่าอะไรกับใคร ดังนั้นค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ นะ แนะนำเลยนะคะ อยู่เงียบๆคุยได้ แต่จะพูดอะไรค่ะ ก็ต้องมองซ้ายมองขวาแล้วก็ระมัดระวัง บางทีท่านเป็นคนพูดจาดีค่ะ มีความคิดดี ท่านเป็นคนฉลาด แต่ว่า ช่วงนี้ค่ะคำพูดของท่านน่ะ มันไม่เกิดประโยชน์ค่ะ มันไม่ให้คุณ เพราะฉะนั้นก็ไพ่ก็เตือนให้ท่านระมัดระวังนะคะ ท่านอาจจะเกิดปัญหาเช่นนี้ในที่ทำงานก็คือ คนที่รับ สารจากท่านข้อความจากท่านนะคะตีความไปอีกอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้ผิดใจกัน หรืออาจจะทำให้เกิดเรื่องของการแบ่งกลุ่มมีการนินทาลับหลัง ทีนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับคนนั่น เอาจริงๆไพ่บอกให้ใช้สติเยอะๆนะคะ ควบคุมตัวเองอย่างเมื่อก่อนท่านอาจจะเป็นคนที่แบบ พูดคุยสนุกสนานถามปุ๊บตอบปั๊บรวดเร็วไพ่บอกให้หยุดฮึบนิดนึงนับ1 2 3 4 5คิดแล้วค่อยตอบนะคะเพราะว่าไพ่บอกว่านิ่งๆเข้าไว้ อยู่เฉยๆเข้าไว้ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวนะแล้วจะสบาย ทำอะไรดูอะไรให้รอบคอบนะคะสำหรับคนที่เลือกรูปภาพใบที่2อาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดู คนที่เลือกรูปใบที่3นะคะ ใบแรกของคุณได้ The Strength ใบที่2 The High Priestess ใบที่3 The Justice โอเค ก็น่าจะโดนอยู่หรอกนะเนี่ยเรื่องเนี้ย <laughs> ค่ะสำหรับคนที่เลือก ภาพใบนี้นะคะไพ่สำรับที่3ไพ่บอกว่า สิ่งที่ท่านอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านนะคะ บอกได้เลยเป็นเพราะว่า ตัวท่านเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะสูงมากด้วยค่ะ ท่านเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานตั้งใจจริงมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จนะคะและตัวท่านนะคะไม่ว่างานจะเข้ามาแบบไหนรูปแบบไหน ต้องการความด่วนความเร็วนะคะต้องการ ให้งานออกมาเนี้ยบหรือว่าเปลี่ยนแปลงปรับปรุงงานยังไงเนี่ยค่ะท่านสามารถแก้ไขแล้วก็ทำได้นะคะได้อย่างดีงามมากเลยค่ะ จนทำให้เกิดความรู้สึก อิจฉา <laughs> เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวท่านนะคะนอกจากจะเก่งแล้วตัวท่านน่ะยังเป็นคนสวยน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์นะคะบางท่านอาจจะบอกว่า ไม่นะอาจารย์ก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นไม่ได้แบบว่ามีเสน่ห์ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่งเนื้อแต่งตัวก็ธรรมดา แต่ไม่ค่ะช่วงนี้ค่ะไพ่ confirm แล้วว่า ท่านเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนน่าสนใจ มีแรงดึงดูดค่ะและท่านเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเพราะฉะนั้นสวยกับเก่งมีแรงดึงดูดมันจึงทำให้คนอื่นนะคะรู้สึกว่าตัวท่านน่ะ มันดีกันไปไหม มันดูแบบ ไม่น่าจะใช่อ่ะมันไม่สมควรจะอยู่ณจุดนี้ฉันต้องดึงเธอลงมานะเพราะฉะนั้นค่ะก็จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ตัดสินท่านนะคะว่าท่านน่ะ ก็ไม่น่าจะเก่งจริงหรอกหรือว่าผลงานที่ท่านน่ะทำมาได้นั้นน่ะมันเกิดจากการที่ท่านน่ะอาจจะไป ใช้เสน่ห์หรือคำพูดคำจาไปนู่นนี่นั่นทำให้มันเกิดการประสบความสำเร็จซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดจากความสามารถของท่านเองจริงๆนะคะ แต่ว่าพวกเขาค่ะมองว่าตัวท่านน่ะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น น่าจะมีอะไรที่มันแอบแฝงหรือว่า มันเคลือบแคลง ดังนั้นค่ะสิ่งที่ท่านจะเจอนะคะก็คือเรื่องของ การที่ถูก จับกลุ่ม นำเอาเรื่องของท่านนะคะไปพูดคุย ทำให้ท่านต้องเสื่อมเสียนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ท่านจะต้องระมัดระวังนะคะในช่วงนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอีเมลเรื่องของ text เรื่องของ message ใดๆหรือเอกสารใดๆที่เป็น document นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารทางการเงินการบัญชีการทำใบ PR ใบ PO หรือ การเสนอ ใบนำเสนอสินค้าใดๆค่ะท่านต้องมีความระมัดระวังและรอบคอบให้สูงมากๆนะคะเพราะว่าถ้าท่านผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยค่ะเรื่องที่ใครๆเขาก็ให้อภัยนะคะ แต่ช่วงนี้ของท่านค่ะมันจะไม่มีใครให้อภัยเลยค่ะเพราะว่าตัวท่านมันดูโดดเด่นแล้วมัน ดูน่าซ้ำเติมอะค่ะเพราะฉะนั้นพวกเขาจะรุมซ้ำเติมท่านนะคะ ดังนั้นค่ะไพ่เลยเตือนว่าให้ระมัดระวัง ในเรื่องราวต่างๆของท่านให้มากๆแต่ถ้าท่านระมัดระวังแล้วและยังเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นก็ขอให้ท่านทำใจนะคะ แล้วก็สู้ต่อไปค่ะ ในทางที่ดีก็คือแผ่เมตตานะคะอย่าไปต่อล้อต่อเถียงอย่าไปสู้กับเขาเพราะว่าตอนนี้เขาเข้ามาจู่โจมท่านเยอะเลยค่ะ เอาละค่ะไพ่เพิ่มเติมอยากบอกอะไร ไพ่บอกว่า ขอให้ท่านจงเป็น The Magician นะคะ ขอให้ท่านรู้ว่าท่านควรจะต้องพูดจายังไง บริหารเรื่องเหล่านี้ยังไง แก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไรนะคะ โดยชาญฉลาด บางครั้งท่านอาจจะต้องใช้กลวิธี กลยุทธ์ หรือถ้าพูดอย่างเข้าใจง่ายๆก็คือเราอาจจะต้องมีเหลี่ยมนิดนึงค่ะ ในการที่จะต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เพื่อให้ตัวท่านผ่านพ้นไปให้ได้ ท่านอาจจะใช้วิธีเดิมๆไม่ได้นะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองนิดนึงสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3เอาละค่ะ อาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ในหัวข้อ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในการทำงานช่วงนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องของอนัญญา6599 และท้ายนี้ค่ะ อาจารย์ก็ฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ เพื่ออาจารย์จะได้มีกำลังใจในการทำช่องต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ